ขอสวัสดีไปยัง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูจะมาชี้แจงเกี่ยวกับชุดการเรียนรู้ในแบบบูรณาการนะโดยสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเรามาดูกันว่างานที่นักเรียนจะต้องทำมาส่งคุณครูนั้นมีอะไรบ้าง สำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์อีกหนึ่งสัปดาห์ที่มีความสำคัญ นะเพราะว่ามีวันสำคัญอยู่ในสัปดาห์ก็คือวันแม่แห่งชาติ ฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะคุณครูก็จะใช้ตัวชี้วัดในวิชาทัศนศิลป์โดยการให้นักเรียนวาดภาพนะวันแม่แห่งชาตินะวาดภาพหัวข้อเนี่ยวันแม่แห่งชาตินะนักเรียนจะสื่อความออกมาอย่างไรให้รู้ว่าเนี่ยที่นักเรียนวาดรูปมาเนี่ยเป็นกิจกรรมในวันแม่แห่งชาตินะให้นักเรียนวาด นะภาพเนี่ยหัวข้อวันแม่แห่งชาติไม่ว่าจะเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่นะการแสดงความรักต่อแม่พระคุณของแม่เนี่ยนักเรียนก็สามารถวาดลงมาได้โดยนักเรียนวาดลงไปในตัวใบงานนะตัวใบงานชุดการเรียนรู้เนี่ยก็จะมีกรอบมีกระดาษให้นักเรียนนักเรียนก็วาดรูปลงไปจากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามนะสีที่นักเรียนจะเลือกมาระบายนั้นคุณครูก็ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นสีประเภทไหนสีเทียนสีชอล์กสีไม้สีน้ำได้หมดนะระบายสีให้สวยงามแล้วนำมาส่งคุณครูนะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็จะจบการชี้แจงในเรื่องของใบงานไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีและปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ขอสวัสดี